ขอเสียงต้อนรับกันหน่อยป่ะ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวและอยากมีไว้ แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปช่วยกันร้องมา คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ขอต่อกับเพลงช้าๆอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักแท้คือใคร
คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า
คนที่นั่งกินข้าวที่กันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีดู I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีคนที่แค่
คนที่ไม่รักแท้คือใคร
จะดูแลอย่างดีถ้าเจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกันไม่ทิ้งกัน ไป
I need somebody love อยากขอสักคน
มีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีดูแล I need somebody
love
อยากขอสักคนเพื่อ
love
ให้หัวใจได้รักใครมีคนที่แค่
คนที่ไม่รักแท้คือใคร Love Love Love.
เอาไหนขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะวันนี้ผมมามอบความสุขให้ทุกคนแต่ว่าถ้าไม่มีเขาเราคงไม่ได้เจอกันขอเสียงให้ Wacoal หน่อยมาก วันนี้นะฮะสาวๆเยอะเป็นพิเศษ ผมอยู่ในงานนี้ผมค่อนข้างตื่นเต้นครับ ก็ จริงๆอยากจะบอกว่า ขอบคุณมากนะฮะเป็นเกียรติมากๆที่ผมได้มาร่วมงานผมค่อนข้างชอบงานแบบนี้มากๆเลยครับ หมายถึงว่านางแบบเขาสวย ของเขาก็ดีด้วยแหละไม่งั้นนางแบบเขาก็ไม่ได้ทำให้นางแบบดี เอาเป็นว่า เป็นความสนุกสนานนะฮะไหนใครอยากสนุกต่อขอเสียงหน่อยมา สวัสดีทุกคนที่อยู่ชั้น2ชั้น3ชั้น4ด้วยนะครับผมแล้วก็ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมจะได้สนุกไปด้วยกันนะฮะอ้าวไหนขอเสียงปรบมือหน่อย ทางขวาก่อนเอาใหม่1 2 3ทางขวาปรบมือ ทางซ้ายปรบมือเอาปรบพร้อมกัน1 2 3ถ้าเสียงกรี๊ดดังเดี๋ยวมิวสิกมาแล้วไปสนุกกันมา ถ้าอย่างนั้นจัดไป เอาอยากให้ทุกคนนะฮะยกสองมือที่อยู่ข้างลำตัวขึ้นมา เพลงนี้มีท่าเต้นอยู่ง่ายๆทำแค่นี้พอ โบกไปโบกมาโบกไปโบกมาเดี๋ยวตอนท่อนฮุกผมจะบอกให้ทุกคนยกมือขึ้นแล้วโบกไปพร้อมๆกันโอเคไหม ทำไมโอเคแล้วเสียงเบาจังเลย ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่ซ่อนกันเด็กให้ฉันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังนี้และก็ยังหลุดหายไป ทางขวาว่าไง ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนแล้วให้เธออยู่ ยกมือขึ้นมา ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ใจนั้นมันต้องวางให้เธอเลี้ยง กระโดดขึ้นมาแซ่ไปเลยมาไปเลยมาไปเลยมาฉันจะคอยดูแลไปเลยมาใจงอแงและตามเธอแก่แล้วก็เลยตามใจไปเลยมาไปเลยมาไปเลยมาฉันจะคอยดูแลไปเลยมาและใจงอแงตามเธอแก่แล้วก็เลยตามใจ มาถึงนี่มีเสียงให้คนบนเวทีเท่านี้เองเหรอเนี่ย ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนแล้วให้เธออยู่แล้ว ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวางให้เธอเลี้ยง ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยงอีกรอบได้ปะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยงกระโดดพร้อมกันมา ขอเสียงหน่อยมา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 
You know who it is, baby.
สองมือยกขึ้นมาปรบมือไปพร้อมกัน
Jack Ryder, right here, Mr. J.
อธิบายกติกาเพลงนี้นิดนึงนะฮะ ถ้าเสียงกรี๊ดดังจะเต้นแรงตามเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดเบาเราจะเต้นแรงตามเสียงกรี๊ดไปด้วยเหมือนกัน
How we do it. Here we go.
ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเพลงสุดท้ายได้ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยมามามา เสียงกรี๊ดแค่นี้ก็ควงให้ดูก่อนแล้วกัน ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้ง ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะ เพราะเธออาจจะคือสิ่งที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอและฝันอยู่หรือฉันอาจจะ
ฉันบอกรักเธอ อยากบอกกี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ
วันนี้ขอบคุณ Wacoal มากๆนะฮะที่ให้ผมมามอบความสุขให้ทุกคน แต่ผมอยากให้ทางเจ้าของงานเขาเห็นภาพสวยๆที่เราได้อยู่ด้วยกันตรงนี้ ยกสองมือขึ้นมาปรบมือพร้อมกันมา เยี่ยมมากเยี่ยมมากมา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 อยากฟังกี่ครั้งละก่อนหมดคืนนี้ฮะฮะ รอบนี้เพื่อทุกคนจัดไป อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ขอเสียงปรบมือให้กับ Hunz เดอะสตาร์โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์ด้วยนะคะอ้ายตายแล้ว เห็นท่าเมื่อกี้แล้วแบบ เห็นก่อนอื่นเลยเหนื่อยไหมคะเหนื่อย
สนุกครับผม
เหนื่อยเหรอคะ ของป้าของป้าของป้า อยากได้สิโอ้ยเมื่อกี้เห็นท่าไปแล้วเฮ้ยหัวใจจะวายน้ำลายจะหกเลยจะเป็นลมนะคะหมากเบิกกระจายทีเดียววันนี้นะคะ Hunz ให้เกียรติกับทาง Wacoal นะคะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ให้พักหายเหนื่อยก่อนไหมคะ
ได้ครับ ผมได้อีกหลายครั้งเลยแหละฮะ
โอ้ย โอ้ยพูดอย่างนี้ก็ถูกใจสาวๆแซ่ได้ไม่อั้นแบบนี้วันนี้ต้องถามก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับชุดชั้นใน Wacoal ในงานครั้งนี้คะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้ผม ได้มอบความสุขให้ทุกคนนะฮะแล้วก็เชื่อว่า ทาง Wacoal เองก็น่าจะมีความสุขกับสิ่งที่ผมมอบให้ แล้วก็คนดูก็ มีความสุขจากสิ่งที่ Wacoal มอบให้เช่นกันครับ
แล้วช่วงนี้ล่ะคะเป็นไงบ้างผลงานมีอะไรให้ติดตามกันบ้างสำหรับผลงานช่วงนี้
ตอนนี้อะครับก็มีซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
DOC Thailand ครับผมก็
ค่ะ
น่าจะ on air ช่
เฮ้ย ใจเย็นๆตกใจไปด้วยเลย
วงตุลา ครับแล้วก็มี
ค่ะ
ละครเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่านอกใจครับผม
ค่ะโอ๊ยใครตั้งชื่อล่ะ เดี๋ยว เรา ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้ที่กรี๊ดนี่คือไม่ชอบชื่อเรื่องใช่ไหม ชอบอ๋อชอบแบบนี้ แล้วกัน เอาละค่ะแล้วก็วันนี้ต้องถามอีกคำถามหนึ่งค่ะผู้หญิงในมุมมองของ Hunz ค่ะที่คุณรู้สึกว่าสวยเนี่ยมันเป็นอย่างไรคะ
สำหรับผมนะฮะก็ ผมว่าเป็
ไม่ใช่ไม่ใช่
นผู้หญิงที่ เขาเรียกว่าสำหรับผมเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับว่าเมื่อก่อนเด็กๆเรามองภาพภายนอกใช่ไหมแต่ในนี้ผมชอบ
ค่ะ อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ไม่มองภายนอกแล้ว
กันนิดนึง
ค่ะ
ก็ชอบผู้หญิงเก่งครับผมแล้วก็ชอบผู้หญิงที่
เก่ง
เขาเรียกว่ารู้จักมีเขาเรียกว่ามีกาลเทศะในการ
กาลเทศะ
แล้วก็ มีเหตุผลครับ
มีเหตุผล
โอเคครับงั้นชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดลายดอกตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ละลายเอางานหน้ามาอีกนะเนี่ยคนนี้ <laughs> ดังนั้นวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นผู้หญิงของ Hunz นะคะคุณก็สามารถ แหมสะกิดนิดนึงไม่ได้เลยนะอยากเป็นผู้หญิงของ Hunz นะคะอย่างที่คุณ Hunz บอกไปก็สามารถที่จะไปเลือกชุดชั้นในนะคะของ Wacoal เหมือนที่วันนี้เนี่ย เมื่อเช้าเดินมายังไม่แต่งหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครมองป้าเลยนะพอตอนนี้เนี่ยมีชุดลายดงลายดอกมีตังหงตังหูเริ่มหันมามีเสื้อใน Wacoal ด้วยเริ่มหันมารู้สึกว่าเสื้อในตัวนี้โอเคใช่ไหมคะ Hunz ลงไปโดนแฟนคลับตีนะดูเลยคอลเลคชันนี้โอเคใช่ไหมคะสวยใช่ไหมคะสีแดงแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูกันส่วนตัวแล้วกันนะฮะ
โอ้ย เอาละค่ะในวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่รัก Hunz นะคะก็ติดตามผลงานของ Hunz กันได้นะคะส่วนใครที่อยากเป็นผู้หญิงของ Hunz ห้ามลืมนะคะใจเย็นๆไปเลือกกันได้กับชุดชั้นในจาก Wacoal โปรโมชั่นวันนี้นะคะชุดชั้นในทุกรุ่นที่นางแบบเดินแฟชั่นโชว์เมื่อสักครู่นี้ด้วยเมื่อกี้แอบเห็นแบบ เคลิ้มตามนางแบบเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่จะเลือกเป็นคอลเลคชันรุ่นที่นางแบบสวมใส่ก็สามารถเลือกได้นะคะด้วยโปรโมชั่น2ชิ้นลดเลยทันทีเฉพาะงานนี้200 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้บริหารนะคะขึ้นร่วมถ่ายภาพนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกค่ะคุณจินศิยานะคะศรีวราพรสกุลค่ะผู้จัดการฝ่ายอาวุโสห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์แผนก